สีฟ้าชมพูมาแล้วจ้า เกสรฝอยสีเหลือง ดอกสี่กลีบ เกสรฝอยสีเหลืองจ้าวันนี้ทำพวง300เหมือนเดิม เจ๊ปักเอาไว้ แล้วเจ๊ก็จะมาใส่พู่แล้วก็โบทีหลัง เรียบร้อยแล้วจ้า ปักเอาไว้ เจ๊ก็ตัดพู่เอาไว้แล้ว ทำพู่ไว้แล้ว ใช้ไม้7นิ้วเหมือนเดิม แล้วเจ๊ก็จัดการใส่เลย ใส่สีดำไปเลยจ้า เพราะว่าสีเหลืองของเจ๊หมดแล้ว ตอนแรกเจ๊ว่าจะใส่พู่เหลือง เพราะว่าเกสรก็เป็นสีเหลือง หรือว่าสีฟ้าก็ได้ แต่ว่า เจ๊ใส่สีดำ ตัดเลย ก็จะไม่น่าเกลียดเพื่อนๆ เพราะว่าสีเขาเล่นสีฉูดฉาด ดอกของเขามีหลายสีหลากสี เจ๊ได้ใช้พู่ดำเอาไปตัดเลย พู่ก็ดำโบก็ดำ แล้วก็แต้มด้วยสีฟ้านิดนึง ให้มีสีฟ้าหน่อยๆ เพราะว่าดอกเขามีสีฟ้า ก็ใส่ดอกไม้จันทน์ลงไป1ดอก เพิ่มความสวยงามลงไปนิดนึง ตัดไม้ที่สวนยื่นออกมาด้วยนะ จะได้ไม่ตำมือลูกค้าจ้า